ไดอารี่ช่อง 5 คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเรามาชมเรื่องดีๆของการใช้สมุนไพรรักษาโรคกันบ้างนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่ที่วัดคีรีวงก์จังหวัดชุมพรนะครับ และสถานที่นี้นะครับได้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ และสถานที่รักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพรนะครับ ภาพบรรยากาศและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย สภาการแพทย์แผนไทย สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ กรุงเทพทิพโอสถ เอเต้โฮเทล โทร 077 503 222 088 758 0358
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่วัดคีรีวงก์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ เหตุผลที่มาที่นี่นะคะก็เพราะว่าดิฉันได้ดูไลฟ์สดของพระมหาขวัญชัยผ่านทางเพจของวัดค่ะ ท่านให้ความรู้เกี่ยวกับการนำพืชผักสวนครัวที่ปลูกกันตามบ้านนะคะ มาใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาโรคค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมต่อ คือบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามารับยาสมุนไพร จะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างคือหนึ่งจะต้องมีการวัดไข้วัดอุณหภูมิ ลงบันทึกชื่อที่มาที่ไปมาจากจังหวัดไหนหลังจากนั้นถ้ากรณีที่หนึ่งก็คือถ้ามาเรียนรู้ก็คือลงทะเบียนลงชื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะพาชมสมุนไพรในอาคารนี้ทั้งหมดว่าสมุนไพรนี้มีรสยามีสรรพคุณแก้อะไรไปใช้อย่างไรนี่คือประเภทบุคคลทั่วไป บุคคลที่สองก็คือต้องการรับยาสมุนไพรก็คัดจากจุดคัดกรองนี้เพื่อป้องกัน แล้วซีลเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปจุดที่สองเพื่อสัมภาษณ์ติดอาการว่าท่านเนี่ย มีปัญหาสุขภาพอย่างไรบ้าง โดยเป็นการซักประวัติผู้ป่วยว่าหนึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีเบาหวานมีความดันมีไขมัน หลังจากนี้เมื่อผ่านจุดที่หนึ่งก็จะไปจุดที่ วินิจฉัยโรคจุดวินิจฉัยโรคเพื่อให้ได้ทราบว่าท่านมีโรคอะไรบ้าง ควรจะใช้ยาอะไรรักษาอะไร และวิธีการกินวิธีการทำอย่างไรนี่คือเราจะมีจุดต่างๆของ การคัดกรองเมื่อวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่กระบวนการรับยาสมุนไพร เมื่อรับยาสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องไปยกพานครูหมอพานครูหมอก็คือเป็นการระลึกถึง ครูหมอยาก็คือปู่ชีวโกมารภัจซึ่งมีครูต้นก็คือพระธรรมาสัมพุทธเจ้าไล่ลงไปตามลำดับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแหล่งที่ผลิตยา
โอ้โหพระอาจารย์คะตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมยาสมุนไพรเป็นพันชนิดเลยใช่ไหมคะ
ก็มีในอาคารนี้มีประมาณสัก500ชนิดได้นะที่ เราได้จากของสดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็พาไปตากแบบโซลาร์เซลล์ก็คือตากแบบห้องเก็บ โดยมีตากพลังงานแสงอาทิตย์เมื่อแห้งเสร็จเรียบร้อย ก็จะมาแพ็คใส่ถุงแล้วก็มีชื่อ ว่าสมุนไพรชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4มีสมุนไพรอะไรบ้างคือเราจะเน้นเรื่องสมุนไพรในชุมชนเป็นส่วนมากก็ที่เก็บนี่แห้ง แห้งแล้วก็ เมื่อเวลาการใช้ก็คือหยิบมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักฝั่งนี้เป็นที่ชั่งน้ำหนักยาว่า ตัวยาที่1ยกตัวอย่างว่าเป็นยาริดสีดวงทวารก็มีขวักราชพฤกษ์ มี ใบกะเพราทะเลเป็นต้นแล้วก็ชั่งน้ำหนักพิกัดยาถูกต้องแล้วก็แพ็คใส่ถุงติดฉลากติดชื่อเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปฝั่งนู้นนี่คือ ชั่งแล้วก็ ทำยาตรงนี้ ต่อไปก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเก็บยาที่ใส่กล่องพลาสติก นะพวก สมุนไพรต่างๆที่เราแห้งแล้วก็ที่ต้อง ไม่ให้เกิดความชื้นนะ เก็บใส่กล่องพลาสติกที่สามารถทนความร้อนแล้วก็คือกล่องสำหรับใส่อาหาร เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นแล้วก็การเก็บยาจะได้ ไว้เป็นแรมเดือนได้อันนี้คือประเภทยาต่างๆที่เราเก็บไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็น เปลือกของไข่ มีเปลือกไข่ไก่กับเปลือกไข่เป็ดเปลือกหอยต่างๆ ประเภทนี้ใช้สำหรับรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเช่นคนที่เป็นงูสวัสด์เป็นเริมขยุ่มตีนหมาสายคว้าพาดพวกนี้ก็ใช้เปลือกไข่เป็ดเปลือกไข่ไก่เปลือกหอยโข่งนี่คือสมุนไพรแห้งที่เรา ได้รับซื้อจากชาวบ้าน แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วหั่นแล้วก็พาไปตากแดดในโรงเรือนแล้วก็มาแพ็คไว้นะก็จะมีชื่อมีเรียบร้อยว่าอันนี้ชื่ออะไรอันนี้ แก้อะไรทั้งหมดอันนี้เป็นเมล็ดของไข่อันนี้เป็นดอกดาวเรืองที่จะต้องใช้ในการประกอบยา อันนี้ก็คือเป็นเครื่องบด คือมันมีเครื่องบดแบบโบราณกับเครื่องบดแบบทันสมัยเครื่องบดแบบโบราณก็คือใช้รุนเป็นรางเรือเหล็กรุนไปรุนมาอันนี้วิวัฒนาการสมัยใหม่ก็คือใส่แล้วก็จะมีโม่เล่แม่ตัวใหญ่ตีเสียบไฟฟ้าอันนี้คือการเก็บยาสมุนไพรทั้งหมดอันนี้ก็คือแผนกที่2อันนี้คือเครื่องใช้สำหรับตำแบบโบราณ เนี่ย ยาบางตัวต้องตำให้ละเอียดเมื่อละเอียดเสร็จแล้วก็พาไปร่อนโดยใช้สากกับครก โบราณกาลเขาใช้คำว่าสากไม้ว่าครกไม้ว่า สากไม้ซ้ำตำเนี่ย เป็นการรักษาอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาของชาติอันนี้คือมันเป็นรากเหง้าของพวกเราท่านทั้งหลายทุกคนพึงทราบไปว่าอันนี้อยู่คู่ครัวไทยมานับพันพันปียาทั้งหมดนี้อันนี้คือวิธีการทำยาแบบโบราณเราก็จะมียาเก็บแผนกต่างๆทั้งหมดที่อยู่ในถุงก็ดีที่อยู่ในตู้กระจกคือไว้เป็นการเรียนรู้ว่า ถ้านายกเข้ามาแล้วนายกอยากรู้สมุนไพรว่าหัวไพรแห้งอยู่อย่างนี้หัวไพรสดอยู่อย่างนี้ ผักเสี้ยนผีอยู่อย่างนี้ผักกาดน้ำอยู่อย่างนี้ว่านเอ็นยืดอยู่อย่างนี้คือเราจะให้เขาได้เรียนรู้ว่ามันมีส่วนสมุนไพรอะไรเป็นส่วนสำคัญในการทำยาสมุนไพรบ้างเราเปิดให้คนประชาชนทั่วไปและก็นักศึกษาบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนรู้หยุดเฉพาะวันธรรมสวนะหรือวันพระเท่านั้น
สำหรับถาดนี้นะคะก็เป็นตำรับในการรักษาโรคเกี่ยวกับ ดวงตาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะมีขั้นตอนการทำยังไงคะ
ค่ะขั้นตอนนะคะก็คือจะใช้ ดอกดาวเรืองนะคะ1กำมือนะคะหยิบมา1กำมือนะคะอย่างนี้นะคะ จะเป็นดอกดาวเรืองสดหรือดอกดาวเรืองแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็ใบหม่อนนะคะ1กำมือเหมือนกันค่ะ นะคะก็คือ1กำมือมีทั้งสดและแห้งค่ะ ค่ะแล้วก็คือตามแต่จะเลือกใช้นะคะ จากนั้นก็คือว่าตั้งไฟตั้งน้ำนะคะตั้งน้ำ2 ลิตรให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยค่ะเราก็แค่นำเอาสมุนไพรทั้ง2ชนิดเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะแล้วก็รอให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็นำมากรองแล้วก็ใช้รับประทานใช้ดื่มได้ค่ะค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ก็คือรับประทานครั้งละ1แก้วกาแฟนะคะเช้าเย็นหลังอาหารค่ะส่วนเด็กก็คือรับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะค่ะเช้าเย็นหลังอาหารเหมือนกันแต่ทีนี้ข้อควรระวังนะคะการใช้สมุนไพรทุกชนิดพระอาจารย์จะย้ำอยู่เสมอว่าเราจะต้องดื่ม1เดือนแล้วก็หยุด1อาทิตย์แล้วค่อยเริ่มรับประทานแล้วค่อยเริ่มดื่มใหม่อันนี้เป็นหลักการการใช้สมุนไพรเลยนะคะห้ามดื่มติดต่อกันต่อเนื่องมันจะส่งผลมันร่างกาย อาจจะเสียสมดุลได้ค่ะ
อย่างนั้นเราทดลองกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือ ดาวเรืองหนึ่งกำมือ ใบหม่อนแห้งอีกหนึ่ง
ดาวเรืองเนี่ยก็มีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงดวงตาอยู่แล้วค่ะใบหม่อนก็เช่นกันค่ะถ้าเกิดว่าเป็น2ชนิดมันก็จะได้เสริมกันนะคะแต่ถ้าไม่มีก็คือใช้ดาวเรืองอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อันนี้คือตำรับยารักษาโรคอะไรบ้างเอ่ย
โรคเกี่ยวกับ เด็กเป็นลมชักตาตั้ง มือหงิกมืองอ ชักดิ้นชักงอ แล้วก็น้ำลายฟูปาก ผู้ใหญ่เป็นลมบ้าหมู
ทำยังไงคะ
ให้นำตะไคร้สับให้ละเอียด1กำมือ
หยิบ ต้องกับน้ำ
ต้มกับน้ำ3 ลิตร
กับมือ ต่อไป อันที่สอง
สอง อันที่สอง สะระแหน่สับละเอียด1กำมือ
สด โอ้ ทำกับน้ำ3 ลิตรต้มประมาณครึ่งชั่วโมง
ต้อง ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง ต้มเสร็จกรองเอาแต่น้ำกากยาทิ้งโคนต้นไม้ กินเช้าเย็นก่อนอาหาร ผู้ใหญ่กิน1แก้วกาแฟ เด็กกิน1แก้วเป๊ก
ก็เราญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราก็ได้ รับ ฟังรับทราบกระบวนการการนำสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนมาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บในที่นี้ก็คือโรคลมชักบ้าหมูนะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า เด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีที่มีอาการเป็นไข้และชัก มือหงิกมืองอน้ำลายฟูปากเป็นขาบางท่านก็ต้องเอาช้อนงัดปาก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลมชักบ้าหมูหรือถ้าไม่มีอาการเป็นลมชักบ้าหมูเป็นไข้ชักก็ได้ วิธีการใช้คือตั้งน้ำร้อนตั้งน้ำให้3 ลิตรให้เดือด หรือ เอาน้ำ3 ลิตรใส่หม้อสแตนเลสสมุนไพรคือตะไคร้สดๆ1กำมือ แล้วก็สาระแหน่สดๆ1กำมือนำลงไปต้มประมาณ25 นาทีมันก็เดือดแล้วหลังจากนั้นยกหม้อลงมา ต้องระมัดระวังน้ำร้อนนะเจ้าโยมกรอง เอาแต่น้ำกากยาเทโคนต้นไม้วิธีการรับประทานมีสองแบบแบบที่1คือเด็ก เด็กนี่คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง12 ปีเขาเรียกว่าเป็นปฐมวัยให้รับประทานตาม ช้อนยาเด็กทั่วไปที่อยู่ตามบ้าน 2ในกรณีที่อายุ12 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถรับประทาน ในจำนวนของแก้วแป๊กหรือแก้วกาแฟทั่วไป เช้าเย็น ประมาณสัก14 วันหรือ1 เดือนเนี่ยคนที่มีอาการลมบ้าหมูที่ชักบ้าหมูเรื้อรังเนี่ย ก็จะดีขึ้นดีขึ้นควรทำติดต่อกันประมาณ3 เดือนกิน1 เดือนหยุด1 อาทิตย์ หากว่าใช้ยาและมีผลกระทบต่อสุขภาพต่อร่างกายควรหยุดใช้ยาและปรึกษาหมอหรือแพทย์แผนไทยหรือคลินิกทั่วไปนี่คือคำแนะนำว่าโยมควรระมัดระวังการใช้ยา ตู้กระจกที่ใส่ยาเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ว่า1ต้นเทียนน้ำมีสรรพคุณแก้อะไรเทียนน้ำเทียนต้นกระจุกแล้วก็งาดำแล้วก็พวกใบหนาดพวกครามทั้งคือสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยในประเทศนี้ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นยาสมุนไพรแต่ที่ไม่รู้คือ ไม่เข้าใจว่าต้นนี้มีชื่ออะไรใช้อย่างไรนั่นแหละคือถ้าหากว่าไม่ทราบแล้วใช้แล้วจะเกิดโทษแก่ชาวบ้านได้เพราะฉะนั้นเรา ต้องศึกษาเล่าเรียน ทั้งข้อดีข้อเสียวิธีการใช้อย่างถูกต้องมันเป็นการสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาอย่างถูกต้อง คือการเรียนเนี่ยมันมี2ประเภทก็คือ1สืบสานมาตั้งแต่ภูมิปัญญาคือถ่ายทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นกับ2เข้าเรียนในห้องเรียนที่เป็นตามวิทยาลัยและก็ตามโรงเรียนต่างๆที่ว่าเรียนแพทย์แผนไทยเพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไว้ว่า อันนี้เป็นสมบัติของพวกเราทุกคนทุกท่านสามารถตอบโจทย์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพได้อย่าให้สูญหาย หน้าที่ของพวกโยมทุกคนที่จะต้องดูแลกันและในยามนี้ที่บ้านเมืองเดือดร้อนเกี่ยวกับ โรคโควิดที่ระบาดกรุณาใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน และประกาศกล้องให้รู้ว่าเรามียาดีของดีสามารถ ดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคร้ายได้
นี่คนที่จะมาเรียนรู้นี่ต้องมาวันไหนเปิดกี่โมงถึงกี่โมงยังไงคะ
เราก็เปิดทุกวันยกเว้นวันธรรมสวนะตั้งแต่ 7:30 นถึง 4:30 นสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้การทำยาการใช้ยาได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้หรือไม่มีความรู้เราก็จะสามารถแนะนำให้ดูแลสุขภาพด้วยการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนได้